แล้ว
อาจารย์
ต้องอดทนทั้งน้ำตา
โอ้ย MMF เข้าเยอะเลยนะ
เดินไม่ได้เดินได้แค่นี้เดินติดเดินติด แต่อันเนี้ยที่เชิญมาไม่ใช่วิญญาณที่นี่นะเป็นวิญญาณ ที่อื่น
ที่อาจารย์เชิญมาเมื่อกี้เนี้ยเหรอคะ
อืม
เดินไม่ได้ต้องอดทนด้วยน้ำตาก็แสดงว่าถ้าเราไม่อดทนมีสิทธิ์เลิกบอกได้เลย
อืม
เนี่ยเขาพูดเลยเขาไม่เดิน
อาจารย์ถามบีเนี่ย ว่าเราเนี่ย ที่ค้าขายอยู่เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองไหม
B ไหนอะ B เนี่ยเหรอ
V7
เจริญรุ่งเรืองไหม
โอเค B7
ดูวิธีจะเจริญขึ้นไหม
ดูวิธีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้นะมา
อ่า
ดูซิ จะเจริญรุ่งเรืองไหม
อืม
ถ้าเจริญก็เดินแต่ถ้าไม่เจริญก็อยู่กับที่ ไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ไปเรื่อยๆถ้าดีกว่านี้ก็ขึ้นมากกว่านี้ถ้าไม่ขึ้นก็อยู่กับที่ ไปแบบนี้ แบบนี้ไม่เจริญกว่านี้แต่ก็ไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้
ไปเรื่อยๆโอเค
อะไรอ่ะ
ค้าขาย
นุจริน อยากรู้การงานอาจารย์
การงานเขาใช่ไหมลองเดี๋ยวเอาวิญญาณที่อื่นลองดู
FMF เข้าเยอะ
เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญให้นะคะ เอาวิญญาณนี่แหละที่เล่นกันเนี่ยนะที่แรงๆเนี่ยนะ
เมื่อกี้เนี่ยนะอาจารย์
น้องที ลองดู การงานเขาจะเป็นไง ถ้าดีเนี่ยนะถ้าติดตรงไหนก็ติดปุ๊บเลยนะ การงานก็ยังเหนื่อยใจนะเขาอะ คิดมาก ในปีนี้จะเป็นไง ก็
ติดแล้ว
ต้องอดทน
ติดแล้วอาจารย์
ไม่ได้
อือฮึ
การงานเดินไม่ได้เลยการงานต้องอดทน
อืม อืม
ต้องทนก็ถือว่าธรรมดาไม่ได้ดี
อืม บีต่อไป
นะ
อันนี้ดูไปแล้วอาจารย์นารีรัตน์
เขาบอกว่าดวงนี้มีโชคไหมคะยังไม่ได้ดู
นารีรัตน์ดูแล้ว
ยังไม่ได้พูดเรื่องมีโชค
เหรอ
เขาจะมีโชคไหมใช่ไหมมา
อืม
เอาตัวเทนี่แหละ เข้ามาแรงๆเลยนะจะมีโชคถ้ามีโชคหมุนสวิงได้ไหม หูเขาฟังอยู่นี่ หมุนสวิง โชคเยอะไหมหรือยังไงมีโชคแต่ไม่เยอะ
อืม
แล้วก็ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนว่าต้องระวังตัวด้วยมันจะมีช่วงมีและไม่มีก็ถือว่าก้ำกึ่ง
อยากทราบว่าจะซื้อบ้านสองหลังจะสำเร็จหรือไม่
ซื้อสองหลังหมายถึงว่ามีหลังหนึ่งแล้วหรือยังไง
ประมาณนั้นมั้งอาจารย์
มาซื้อสองหลัง
แล้วใครอ่ะ
อาจารย์คะแล้วคำถามแบบนี้เราตอบได้เหรอคะ
ได้ เพราะตาก็มองอยู่และให้น้องเดินด้วย
โหอาจารย์สื่อได้เก่งมาก
ซื้อบ้านสองหลัง
จะสำเร็จไหม
ถ้าสำเร็จก็เดินแรงๆเลยนะเขาอาจจะซื้อแล้วละมั้ง คิดมากนะเนี่ยคนนี้ คิดมากแล้วเป็นความรู้สึกว่ากลัวมันไม่ผ่านกลัวไม่สำเร็จ
หยุดละ
ติดก็คล้ายๆว่าแต่ถ้าผ่านเนี่ยนะ ให้หลุดหมุนอีกทีหนึ่ง ติดก็แสดงว่าเขาอาจจะมีช่วงที่แบบว่าเหมือนเงินหมุนไม่ทันหรือเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือหมุนเงินแบบนี้ก็ถือว่า เป็นช่วงที่ต้องแบบอดทนถ้าอย่างนี้เพราะเขาไม่สวิงเลยหยุดอยู่กับที่
อืม
ไม่เดินให้
โอเคอาจารย์ SMS ก็เข้ามาเรื่อยๆอ่ะเหมือนเดิม
เขาบอกว่าวันเดี๋ยววันนี้ก็ 2:30 นะรายการสัมผัสที่6ก็ไปสื่อวิญญาณแล้วก็
พอถาม
เป็นรายการที่ปรับปรุงใหม่เลยเดี๋ยวคอยดู
อันนี้
อือฮึ
นะสื่อวิญญาณวันนี้
อาจารย์เดี๋ยวเราวีต่อไปดีไหม
ช่อง 5
เป็น V8 นะอาจารย์นะ ถาม V8 ต่อ
เขาบอกว่าอะไร อะไรอ่ะต้องความรักอะไรอ่ะ หมายถึงอะไรไหมต้องความรักผมดีไหมครับ หมายถึงความรักเขาดีไหมอะไรเงี้ยเหรอไม่เข้าใจ
เขาขึ้นมาสั้นอ่ะมันเป็นประโยคที่สั้นตอบได้ป่ะอาจารย์
ป้าจะถามวีเนี่ยวีสุดท้ายเนี่ย
ยังไม่ต้องเขาให้เขาเขียนมาใหม่อะไรต้องความรักไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
นี่วีสุดท้ายใช่ไหม
ถามมา
ป้าอยากจะถามสรันพรนี่มันคิดจะเอาเงินมาคืนป้าไหม ถามวีนี้สิ
V อะไร
เนี่ยวีสุดท้ายใช่ไหม
V8 แล้วค่ะอาจารย์ขา
V8 โอเค
วีแปดมันมีจิตใจคิดจะเอาเงินมาคืนป้าไหมสรันพร
โอเคถ้าคิดเนี่ยเดินขึ้นเลยนะ เดินขึ้นเดินขึ้น เดินอุ้ยหมุนเร็วเลยเดินขึ้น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  ถ้าคิดแล้วได้เงินเนี่ยนะให้เดินให้ครบวงกลมเลยนะ คิดแต่ยังไม่ให้ หยุดแค่นี้
ไม่ให้ใช่ไหม
แรกๆเดินเร็วแล้วหยุดทันทีเลยยังไม่สวิงครบรอบ
อืมแล้วป้าจะทำไงก็มันดี
จะทำยังไงดีใช่ไหมมาถามต่อ
ใช่
V อะไรนะ
V8 อาจารย์
V8 เอาเลย
อ่า
และป้าจะทำไงกับคนนี้ดีอ่ะดู
อ่าให้ป้าทำไงกับคนนี้ดี
เนี่ยอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เหรอทำไงอ่ะ
ให้เอาตำรวจไปจับไหม
เอาตำรวจจับหรือที่จะเป็นไงมา
อืม
สวิงเลยค่ะทีนี้หมุนเลยหมุนให้ตรงรอบนะคะอ่ะหมุนถ้าหมุนได้หมุนกว้างๆหน่อย เรา ต้องตามติดไม่งั้นได้ยาก
อืม
อืม
แต่ถ้าได้เนี่ยให้สวิงแล้วก็หยุดหยุดเห็นไหมหยุดเลยเห็นไหม เนี่ย
อืม
แต่ถ้าใช้ตำรวจเนี่ยประสบความสำเร็จซ้ายขวาก็ได้มา
ทางด้านขวาอาจารย์
ก็ถือว่าได้
อืม
ต้องแสดงว่าคนนี้ต้องใช้ตำรวจเลย
อ่างั้นป้าจะตำรวจไปจับถ้าไม่เอามาให้
ใช่ตำรวจประจับ ต้องใช้ตำรวจจับคนนี้
อืม
แบบนี้ไม่งั้นได้ยาก
อืม
อาจารย์คะมี SMS เข้ามาอีกค่ะคุณนพรัตน์ อาจารย์จะตอบดีไหม
จะมีโชคหรือเปล่ามาแป๊บหนึ่งเอามาน้องทีเลยนะ
อืม
น้องทีฆ่าตัวตายเข้ามาเลยนะคะ
อาจารย์เรียกวิญญาณที่อื่นมา
ดูสิ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะหมุนแล้วเขาบอกว่าไงนะ เมื่อกี้เขาพูดไงนะ
อะไรนะคะ
คำถามเขา
เขาบอกว่าเรื่องของความรักอาจารย์
อ๋อว่ายังไงล่ะเขาถามว่าไง
ถามแล้วก็มันมาอยู่ครึ่งหนึ่งก็หายไป แล้วก็ถามว่าเขาจะมีโชคไหม
อ๋อ เรื่องของความรักเรื่องโชคเนี่ย
เรื่องโชคเรื่องโชค
ถ้าเรื่องโชคเนี่ยนะโอเคดูซิว่าเขาจะมีโชคไหมแป๊บหนึ่งนะ
เกิด เขาเกิดวันพุธ
ถ้าเกิดเขามีโชคเนี่ยให้เดินไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะ เดินให้สุดใจอยากจะมีเดินให้สุดถ้ามีก็ ให้เดินต่อไป มีจะมีแป๊บเดียว
มีโชคแป๊บเดียวนะคะ
ถ้ามีก็มีเป็นช่วงๆ
อืม
เป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าเสี่ยงนะเนี่ย
อืม
3 นาที
เสี่ยง 2 นาทีเรามา โอเคเรามาถามเรื่องนี้ที่ว่าพืชผักเรื่องเศรษฐกิจที่มา จะเป็นไงปีนี้แล้ว
อ่ะ
เอาเศรษฐกิจนะ
V8 เนอะอาจารย์นะ
โอเคเศรษฐกิจปีนี้จะเป็นไงเอามาเลยถามเลยนะคะ
ดีไหม เศรษฐกิจนะจะเป็นยังไงนะอาจารย์
เหลือ V9 อีกนะ
โอเค
ไม่มีแล้ว
ดูซิเศรษฐกิจปีนี้จะเป็นไง จะดีไหมถ้าดีก็หมุนรอบเลยนะ ไปได้เรื่อยๆเนี่ย ไปได้เรื่อยๆมีหยุดไหม ไปได้เรื่อยๆโอเคไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆมีติดบ้างแต่ก็ยังไปเรื่อยๆ หมุนกลับได้ไหม หมุนกลับได้โอเค
แปลว่าเศรษฐกิจเราไปได้เรื่อย
เขาบอกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยตรงในปีนี้นะมันจะมีช่วงที่แบบว่าเหมือนดีแล้วก็กลางๆแล้วก็ดีคือว่ามันก็ยังผ่านไปได้เรื่อยๆเขาบอกงี้
ๆอือฮึ
ก็ถือว่าใช้ได้ เขาบอกว่าต้องช่วยๆกันด้วยหัวใจแล้วก็จะดี
อืม
เห็นไหมบนได้กลับมาเป็นรูปหัวใจ เป็นอย่างนี้
ก็แปลว่าเราต้องรักกัน
ก็เราต้องช่วยกันในทำในสิ่งที่ดีแล้วทุกอย่างก็จะดีเป็นแบบนี้
อือฮึ เสริมนิดนึงอย่าทะเลาะกันใช่ไหมอาจารย์
เขาก็บอกอย่างนี้แหละคิดเอาเองแล้วกัน โตๆแล้วนะ มา ดูซิว่า ปีนี้ คนจะมีโชคเยอะไหมจากนี้ถึงสิ้นปี ถ้ามีโชคเยอะก็หมุนเร็วนะอุ้ยเดินเร็วป้าจับเร็ว
อืมอืม
โชคเยอะไหม
ไหม
มาจับเร็ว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 เขาเดินแล้วเร็วเร็วเร็ว เห็นไหมเห็นไหม
อีก1 นาที
อืม
อะไร
เหลืออีก1 นาที
เนี่ยนะ
อืม
ก็ถือว่า
อือฮึ
มีทั้งได้ไม่ได้ก็ถือโอ้เขาบอกว่าถ้าช่วงที่แบบว่าหมดตัวอาจจะมีหมดเลยนะ
1 นาที
แสดงว่ามีทั้งได้และหมดตัวก็แสดงว่าต้องเล่นให้เป็น
อืม ชื่อแหม่มชื่อแหม่มเขาถาม
จะหมดไม่ใช่เหรอ
หมดเวลาแล้วใช่ไหม จบ เหลืออีก1 นาที
เหลืออีก1 นาทีแล้วจะหมดเวลาละ
อือฮึ เรางั้น
ปิดรายการแล้วป่ะ
เบรกใช่ไหมคะ
หมดเวลาโอเคปิดเลยนะอ่ะ
หมดเวลาโอ้
อ่าสวัสดี
บอกปิดเลย
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้มาสื่อวิญญาณกับน้องๆทั้ง 9V นะคะ ทั้ง 9V แล้วตอนนี้ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเราก็อยากจะ นำกุมารหรือมาเข้ามาในรายการก็ ติดต่อเข้ามาด้านล่างเลยนะคะ ที่เราจะขึ้นตรงด้านหน้าจอนี้ ในวันนี้ดิฉันแล้วก็อาจารย์แซมแล้วก็แขกรับเชิญต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ